อย่าปล่อยให้โอกาสที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้หลุดรอดไปแม้แต่โอกาสเดียว ในขณะที่คุณกำลังผจญภัยอยู่ในเส้นทางจิตวิญญาณอยู่นั้น คุณไม่สามารถหลบอยู่ในที่กำบังได้ตลอดไป ดังนั้นคุณจึงต้องกล้าหาญในแบบฉบับของคุณ และบ้าระห่ำในสายตาของมนุษย์ที่เปี่ยมไปด้วยภูมิปัญญาในสายตาของเบื้องบนอันศักดิ์สิทธิ์ ต้องกล้าที่จะรับความท้าทาย และค้นหามันให้พบในทุกที่ด้วยทุกวิถีทาง อย่าปล่อยให้โอกาสที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้หลุดรอดไปแม้โอกาสเดียว และอย่าได้ไปเห็นว่าบางโอกาสที่เข้ามานั้นเป็นเรื่องจิ๊บจ๊อยหรือไม่มีความหมาย แต่จงพยายามขับเคลื่อนมันไปในทุกๆขณะ ด้วยความตั้งมั่น จริงใจ และบริสุทธิ์ใจ ในการทุ่มเทให้สุดตัว สุดกำลัง และสุดหัวใจกับทุกๆโอกาสที่ผ่านเข้ามา ความรักคือความสามารถในการดูแล ปกป้อง บำรุงรักษา หากคุณไม่สามารถสร้างพลังงานประเภทนั้นให้กับตัวเองได้ ถ้าคุณไม่สามารถดูแลตัวเองได้ บำรุงตัวเองได้ ในการปกป้องตัวเองได้ มันก็ยากที่จะปกป้องดูแลบุคคลอื่น ถ้าคิดว่ามันมีปัญหา มันยาก ก็เปลี่ยนมุมมองมันซะ แล้วปัญหาก็จะเปลี่ยนไป เปลี่ยนการโฟกัส บางครั้งสิ่งที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นที่ตัวเรา เป็นที่ตัวคุณ ตรวจเช็คตัวเราก่อน ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังค่ะ สวัสดีค่ะ